พี่สรันคะจริงหรือเปล่าที่ว่าเราสามารถปลูกผักได้ง่ายๆไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้พลังงานเพียงนิดเดียว
จริงครับเนี่ยเราจะปลูกผักในลิ้นชักนี่แหละครับ
ลิ้นชักเนี่ยนะคะ
ครับผม
เอ้ยชูขอดูหน่อยได้ไหม
เชิญเลยครับ
ตรงนี้คะ
ฮะดึงเลยครับ
โอ้ ถั่วงอกเพียบเลย เอ๊ะอย่างนี้มันปลูกมาได้ยังไงคะพี่ในลิ้นชักเนี่ยหลักการทำงานมันคืออะไรคะ
จริงๆก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าหลักการของการทำงานชุดนี้เนี่ยก็คือการทำงานแบบน้ำวนเหมาะสำหรับการเพาะพวกเมล็ดธัญพืชงอกครับ
จุดเด่นมันคืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือ 1 ใช้ไฟไม่เยอะตั้งแต่เพาะจนเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยถั่วงอกอะ
ค่ะ ค่ะ
ลงทุนค่าไฟ4 บาทอันที่2เนี่ยเนื่องจากเป็นระบบน้ำไหลเวียนเพราะฉะนั้นจะช่วยประหยัดเรื่องน้ำที่จะใช้ปั๊มตัวนี้เนี่ยจะใช้ไฟฟ้าคือไฟบ้านนะครับ220 โวลต์นะครับโดยดึงน้ำจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับแล้วก็ปั่นหัวสปริงเกอร์หลังจากนั้นก็จะผ่านตัวลิ้นชักที่เราเจาะรูไว้เนี่ยโดยน้ำมันก็จะไหลลงไปชั้นล่างชั้นล่างก็จะเป็นน้ำไหลเวียนอย่างนี้ตลอดนะครับงั้นเราก็จะมีถั่วงอกที่ราคาถูก
ค่ะ
แล้วก็สะอาดปลอดภัยเนื่องจากเราเพาะเอง